สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงประเทศที่เป็นประเทศที่เคยเกิดวิกฤตทางการเงินนะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่ถือว่าตอนนี้กำลังมาแรงมากๆนะฮะ ในสายของเทคโนโลยีอย่าง Bitcoin นะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวครับกับสยามบล็อกเชน ดอท คอม ด้วยนะครับ เอลซัลวาดอร์ครับ นะ เป็นประเทศที่หลายคนน่าจะได้ยินบ่อยในช่วงนี้เมื่อพูดถึงเรื่องของ Bitcoin นะครับ เอลซัลวาดอร์ผนึกกำลังกับอาร์เจนตินานะฮะ วางกรอบกฎคริปโตระดับโลกนะครับ พร้อมกับจับมือเพิ่มอีก ยี่สิบห้า ประเทศด้วยนะครับ เอลซัลวาดอร์ครับเดินหน้าสร้างความร่วมมือด้านสินทรัพย์ดิจิทัลครับ โดยล่าสุดจับมือกับอาร์เจนตินาครับ เพื่อพัฒนากฎระเบียบคริปโตนะฮะ ในด้านของชอนคาร์ลอส เรเยสครับ ประธานคณะกรรมการสินทรัพย์ดิจิทัลแห่งชาติครับ หรือว่า เอ็น ซี ดี เอ ของเอลซัลวาดอร์ครับ แล้วก็โรเบโต ซิลวานะฮะ ประธานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์แห่งชาติ หรือว่า ซี เอ็น วี ของอาร์เจนตินาครับ ได้ร่วมลงนามในข้อตกลงที่เน้นการกำกับดูแลและก็นวัตกรรมนะฮะ ในภาคคริปโตเมื่อ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา เรเยสครับกล่าวว่า ความร่วมมือครั้งนี้ครับเป็นการผสมผสานระหว่างความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีของเอลซัลวาดอร์ แล้วก็ระบบนิเวศบล็อกเชนครับที่ทันสมัยของอาร์เจนตินานะครับ ซึ่งจะสร้างผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพสูง นอกจากนี้ครับ อาร์เจนตินาครับยังมีบริษัทที่จดทะเบียนในเอลซัลวาดอร์แล้ว ทำให้เห็นถึงศักยภาพของความร่วมมือในทางปฏิบัติครับ เอลซัลวาดอร์ครับยังขยายขอบเขตความร่วมมือไปยังอีกกว่า ยี่สิบห้า ประเทศครับ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ในการกำหนดกฎระเบียบด้านสินทรัพย์ดิจิทัลครับ โดยมีเป้าหมายช่วยประเทศอื่นๆครับสร้างกรอบการกำกับดูแลที่ปลอดภัยและก็มีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันครับยังมีการเจรจาขั้นสุดท้ายกับอีก สอง ประเทศ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ในระดับโลกครับ ความเชี่ยวชาญ สาม ปีของเอลซัลวาดอร์ครับในด้านการกำกับดูแลคริปโตจะถูกนำมาใช้ในความร่วมมือนี้ด้วยนะครับ โดย จัดตั้งทีมผู้เชี่ยวชาญจำนวน ยี่สิบ คนครับ เพื่อสนับสนุนการสร้างกฎระเบียบชัดเจน ป้องกันการฉ้อโกง แล้วก็การฟอกเงินครับ ซึ่งเป็นความรู้ที่ได้จากประสบการณ์จริงนะครับ ส่วนในด้านของอาร์เจนตินาครับ ทางด้านประธานาธิบดี ฮาเวียร์ มิเล นั่นน่ะเป็นฮาเวียร์นะฮะ เป็นผู้สนับสนุนคริปโตเพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อครับ แล้วก็ประเทศนี้ยังมีอัตราการยอมรับคริปโตสูง ทำให้อาร์เจนตินาครับกลายเป็นพันธมิตรที่เหมาะสมที่สุดสำหรับความร่วมมือนี้นะครับ คุณเห็นอะไรไหมฮะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับประเทศอย่างอาร์เจนตินาที่ล้มจริงๆล้มแล้วนะ เงินเขานี่เฟ้อหนักด้วยนะฮะ แล้วก็ ใช่ไหมอาร์เจนใช่ไหม แล้วก็มีเวเนซุเอลาใช่ไหมครับ ล้มเหมือนกัน คือสองประเทศนี้เคยยิ่งใหญ่นะครับ แต่เอลซัลวาดอร์เป็นประเทศกำลังพัฒนา คือถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดขออภัยเรื่องของอาร์เจนตินาแต่ว่า เวเนซุเอลาเนี่ยพังแน่นอน แต่อาเจนเท่าที่จำได้ในข่าวก็มีปัญหาเรื่องการเงินหนักเหมือนกันนะครับ แล้วพอเอลซัลวาดอร์ฮะเขา เขาไหวตัวทันเนาะเขาเริ่มเอาบิตคอยน์มาใช้ในสามปีแล้วกับการซื้อเก็บซื้อเก็บ อาร์เจนตินาขยับ นะฮะเวเนซุเอลาเองก็เริ่มขยับกับเรื่องบิตคอยน์เหมือนกัน สุดท้ายวันนี้ กลายเป็นว่าเขาฟื้นตัวกันได้ฮะเพราะว่ามีบิตคอยน์ แล้วก็ประเทศอย่างเอลซัลวาดอร์เองก็มีการลงทุนเข้ามามากมายฮะกลายเป็นว่ามันเติบโตแบบก้าวกระโดดครับ มันคล้ายๆกับบริษัท MicroStrategy เลยที่เติบโตก้าวกระโดดมากๆ ผมว่าช่วงแรกมันอาจจะยังดูแบบเฮ้ยจริงหรือเปล่าว่ามันอาจจะดูน่าสงสัยดูดูค้านสายตานิดนึงเพราะว่าเราไม่คุ้นเคยใช่ไหม แต่ลองผ่านอย่างนี้ไปสักห้าปีหรือสิบปีสิฮะแล้วถ้าประเทศพวกนี้กลายเป็นว่าเขากลายเป็นมหาอำนาจทางด้านทางด้านของการเงินจริงๆเนี่ย ประเทศใหญ่ๆอย่างอเมริกาจีนรัสเซียเองหรือว่าแม้แต่บ้านเราอย่างไทย เชื่อว่าจะต้องกุมขมับอะและต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่งั้น คือโลกมันจะเปลี่ยนนะฮะอำนาจการเงินมันจะเปลี่ยน อืมความเจริญมันเปลี่ยน ก็ อย่างว่าเนาะเขาไม่มีอะไรจะเสียฮะ เวเนซุเอลาอาร์เจนตินาเอลซัลวาดอร์เนี่ย เป็นประเทศที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วพอไม่มีอะไรจะเสียปุ๊บมันจะทำอะไรก็ได้คือกูไม่ได้ไม่ได้กลัวแล้วมันจะต้องเจ๊งหรือไม่เจ๊งเพราะว่า ถือดอลลาร์ไปมันก็เท่านั้นน่ะเวเนซุเอลานี่เงินกลายเป็นขี้เลยอ่ะ นะฮะเงินมันไม่มีมูลค่ากระดาษชำระยังจะแพงซะกว่า ดังนั้นการที่เขาจะไม่สนใจอะไรแล้วแล้วเขาก็วัดใจกับบิตคอยน์ไปเลยผมถือว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ มันหลังชนฝาแต่มันกลายเป็นศึกดีไงพอมันดีปุ๊บ คนก็เลยพูดถึงกันเต็มเลยตอนนี้ภูฏานเอาด้วยภูฏานนี่ก็แบบ จริงจังมากกับการเก็บบิตคอยน์ สิ่งที่เราต้องกังวลคือ คนไทยอะครับ วันนี้เรารอรัฐบาลไม่ได้หรอกรัฐบาลเราโง่มาก ตรงๆเลย แบงก์ชาติมันก็ไม่ได้แคร์เราอยู่แล้ว นะครับ ไม่มีใครแคร์เราอยู่แล้วครับเอาตรงๆฉะนั้นประชาชนต้องดูแลตัวเองนะฮะ ประชาชนคนไทยต้องดูแลตัวเองทุกคนควรจะ เริ่มหันมาศึกษา Bitcoin แล้วแต่คุณนะผมได้แค่บอกคุณจะทำไม่ทำเรื่องของคุณเป็นสิทธิ์ของคุณนะชีวิตคุณแต่ถ้าเกิดคนไหนไหวตัวทันทำแล้วก็ศึกษาแล้วก็ออม อนาคตคุณมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงกันในชีวิตค่อนข้างสูงแล้วก็ ไม่รู้สิคุณอาจจะกลายเป็นคนที่ต้องมาช่วยเหลือคนอื่นๆก็ได้หรืออาจจะช่วยเหลือประเทศแต่เอาตรงๆนะช่วยตัวเองเถอะอย่าเพิ่งช่วยประเทศเลยเอาตัวเองให้รอดก่อน นะครับ เฮ้ยหนักใจยิ่งเห็นข่าวยิ่งหนักใจ คือเราตามมันมาเรื่อยๆฮะเราก็เริ่มเห็นว่ามันทิศทางมันไปทางไหนฮะ แต่คนที่ยังไม่ตามก็ เขาอาจจะคิดว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้มั้ง เพราะเขาไม่ได้สนใจมันแค่นั้นเองไม่ได้แปลว่าโลกมันจะไม่หมุนหมุนต่อนะมันก็หมุนต่อไปของมันนะแต่แค่ ความรู้สึกข้างในตัวคนคนนั้นที่เขาไม่ได้สนใจข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าเออมันก็คงไม่มีอะไรหรอกนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็แค่หลอกตัวเองไปวันๆนะครับ โอเคครับยังไงฝากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin ด้วยนะฮะกับ BitcoinCrazy ครับบ้ากันสู่เรื่องของ Bitcoin นะเจอกันทุกวันวันแปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ใน สอง ช่องทางหลักนะ YouTube กับ Rumble THAITOWN Channel นะครับแล้วก็ผมแชร์ไปที่เอ่อ Facebook Fanpage zacknowbody ด้วยนะครับติดตามก็ได้ก็แล้วกัน แล้วก็ support กันด้วยนะฮะผ่านทาง True Money PromptPay Bitcoin และ Network นะครับหรือว่า ไอ แอม ซาโตชิ ดอท คอม แล้วก็ยังมี Hashtag siamstr ด้วยที่หลายคนเอ่ออยากจะรู้จักกับกับกลุ่มชุมชนชาว Bitcoiners นะฮะก็คลิกเข้าไปดูกันได้หรือว่าไปค้นหากันเองได้ครับแอปต่างๆที่มีคนใช้ Hashtag นี้อยู่นะครับ ส่วนคนไหนอยากเทรดคริปโตอยากซื้อ Bitcoin ผมแนะนำให้ใช้ Bybit นะฮะหรือผมมี คิว อาร์ Code ไว้ให้แล้วตรงมุมหน้าจอตรงนั้นสแกนได้เลยหรือว่าที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ นะครับลองสมัครกันดูก็แล้วกันฝึกซื้อให้เป็นก่อนแล้วค่อยลองไปเก็บในเอ่อ wallet ส่วนตัวของตัวเองดูนะครับ วันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ